ครับสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าๆเลยครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับทาง YouTube เลยก็ทางเพจเลยครับ สำหรับมื้อนี้โพเพิ่นก็พามายามใหม่บังลั่นเลยครับ <laughs> เอากระสอบมาใส่เลยบ่พ่อ <laughs> เอออันนี้เอาคูมาเฮ็ดหยัง
โอ้ตัวมันเทง่ายเนาะ เอาเก็บเอาบ่หอยอันนี้
อืม ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไว้เฮ็ดนี่ นี่มันเกิดวะ
เพราะใส่นี่เทรลเลอร์หนึงแล้วบ่ลั่น
โอ้ย นี่เลยฝนกลับเนาะ
ฮะพ่อ
ก็ลิง
อ๋อ <laughs> ว่าเป็นเทรลเลอร์รถไถ
ไปแล้วลั่นเห็นหลัง
เทรลเลอร์หนึงเลย ครับหลังจากที่ฝนตกแล้วนี่เลยครับ น้ำขึ้นๆได้พี่น้องพอให้ก็ลงบังลั่นเลยครับ พอใส่เหยื่ออย่าง
หอยเชอรี่มันสิไป
อืม ครับพอเราใส่เหยื่อหอยเชอรี่ แต่ก่อนมองนี้ก็ดงเอียนเลยเลยครับนี่แต่ก่อนมันสิมีโจกมีนี่ด้วยครับแต่ว่าซุมื้อนี้ โจกบ่มีเลยครับเพราะว่าเขาโลกใหม่ครับ เดี๋ยวเบิ่งได้ครับ
ว่าอะไร
บ่าวว่ากบอยู่นี่หลายๆแฮงบ่าว
โอ้ยหลายหมดที่เหลืออยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งได้ครับ
เขาบ่น้อ ใส่หาเนาะ คือน้ำไหลดี โอ้ย
มีเอียนบ่พวก คือบ่สั่นบ่หยัง <laughs> คันไปซีได้แล้วเลยเลย ช้อยช้อยนี่ บ่เข้า
เย็นได้บ่เขาวะ
เป็นตามีอยู่เนาะพวก
เออก็ว่าดงมันแหล้วร้อน มันบ่ทันหอม
ฝนใหม่ๆน้ำมันนี่เองเนาะพอเป็นตาเขา
อืม ว่ามาพักคุณ
จักหลังนี่ผม
สาม
ครับพอแล้วว่าสามหลังเลยครับ
เย็นมันบ่มาอยู่บ่เว้ย
ต้องเอาจอกมาปล่อยวะ <laughs> เอาวะ ต้องเอาจอกมาปล่อยวะ จังมันสิอยู่น่ะ มันบ่มีจอกบ่มีผักโป่งมันเลยบ่ดุดบ่สด
มันบ่มาอยู่
แต่ว่าหม้องเก่ามันสิบ่มีบ่ของเก่าน่ะ
เออหม่องมันเคยมี หูเก่ามันก็เปลี่ยน
แม่นบ่พ่อ
อืม
นี่แหละครับ หม้องนี้กับหม้องที่เคยมีเลยครับแต่ว่าคือเงียบแต่ <laughs> มีบ่ เข้าบ่ ฮะพ่อ
จงหนอน
ห่วย <laughs> เออบ่ทันขาดคำเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง พอได้พัดบ่อู้ <laughs> ดีเลยครับ บังเลขแหกหมานครับผม ยังอยู่บ่
อ๋อ
ดีเลยครับเขาเต็มเลขครับผม อืมโผใส่นี่ไหมพ่อ หาไปพัดได้พี่น้องแต่ว่าเอาไปตีปลาโดก็ดีเลยครับ <laughs> ใส่นี่
อ่า
หาไม้โล่งๆเลย ตีหนาดินด้วยครับตัวนี้นี่ กัดเท่ครับ ถ้าว่าเอาไปตีบะโดด้วยครับเอียนใส่นี่นี่งามคัก เมื่อนั้นกัดของคู่โอนสองเถื่อเนาะเอียนตัวเดียวเนาะ บ่ได้
หรือว่า
ลูกเอียนนี่มันใหญ่ไว้บ่พอ
บ่หลี
อู้เป็นแต่เขาแห่งได้พี่น้องลังนี่
บ่คือน้ำทงหน้า แต่น้ำทงหน้าเขา
ขันน้ำสาน้ำนี่ใหญ่สาเลยเนาะ
อืม
หมายก็เขาบ่ เขา ยังเสียงกุกกุกกุกอยู่บ่ เขาบ่ นั่น ว่าแม่นเขาได้บ่
แม่นดอก
แม่นเนาะ
ถ้ามันมันจะกรุบกรุบ
อ๋อ
กลุ่มพุ่งกลางพุ่งกลาง
ครับตัวนี้เป็นเหยื่อมือแรกเลยครับเพราะว่ามันบ่ทันหอมนะ <laughs> เอา
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งได้พี่น้องมาที่นี่ก็
แต่น้ำสาอันคืนนึงมันก็เอาแล้ว
ขี่เรือเลยบ่พอ ครับเดี๋ยวขี่เรือยามเลยครับบัดนี้
เออ ใส่ม่วงไงเฮ็ดปลาแดกพร้อมบ่ป๋า เออ แม่มันเน่าหมดหรอบ่ แม่มันเน่าหมดหรอบ่ นาดก็ใส่เขาเดียวมันยังตายเนาะ ยามกระบังไม้ไผ่ป่า ไอ้ลั่น
จอบปะโดน่ะ ครับลั่นโพด้วยพี่น้อง กับผลงานก็เต็มหนึ่งเลยครับ
สามลังเลยเตรียมมัน
<laughs> นี่กันยังสีมันส่งสีเขาดีอยู่
บังซ้ำบังเขียนเนาะ น้ำบักจ้างหลายเลย
เรียนว่าเพาะ เสียงคือจังส่งกุกกักกุกกัก เขาบ่ แม่นบ่
งามงามจัง ว้าย
เขา
มันเทบ่ออก
ห่วย
งาม
อย่าว่าจังสั่นเลยพ่อเสียงคือเขาได้บ่ <laughs> อ่ะฟังเสียงได้พี่น้อง นั่นว่าแม่นเขาคักๆเนาะ ตัวใหญ่บ่พ่อ หึน้ำบ่ออกเลยเด้อพี่น้องเบิ่งว่า
มันมีเอียนหมด
นี่ อิหยังพ่อ แม่นบ่พ่อ
มันมีแต่ขี้จอกนะ เวลาเขาจุ่มนะ
เย็นบ่พ่อ
บ่เวลาเขาจุ่มขี้จอกมันไหลเข้าอัด
โอ้ย โอ้ย ตัว <laughs> ตายตาย
ว่าโลดนี่แล้วมันเป็นตา มันเฮ็ดเรียนเลือดฝา นักไฟกัน
ถ้าน้อยใส่แถวนี้ก็เขาอยู่ได้พอองค์นั้น
เออกล้วยก็ยอง
นี่แหละครับเอียนหลายเด้อพี่น้องกุดนี่ครับแต่ว่าคือจังบ่เขาว่ะพ่อ
กล้วยมาก
อู้น้ำใสหมดบ่ นี่
ขาบ่มาใส่สูตรวะ
มันมักเข้าหลังน้อยๆจังซี้ครับ
อู้อู้อู้หลุด ง่ายก็คุณวะ ก็ฟังสุด เขา ยังจะได้บ่มี
ต้น มีถือรอบตะน้อยอยู่น่ะขนาดเพิ่นใส่อยู่น่ะ
หวยจูบคือหลายแท้
เงียบเลยบ่พ่อ เขา
บ่ ยังจะได้บ่เข้าอยู่
เหี้ย แปลกเด้ครับ <laughs> หม้องนี้งามคักเนาะพ่อแต่ว่าบ่เข้าให้ครับ
โอ้ มันคักอีเนี่ย ไหนก็บ่อึดบ่อยาก
อ่ะ หลังสุดท้ายแล้วเนาะพ่อ
เออมองนี่ล้างสุดท้าย ง่ายๆเพื่อฟังสิ่ง อย่างคุ้ยมาตีเอา ทวนเทียดเว้ยเหยียบมุ่นหมดมันมักคักลั่น
ฝนตกไว้สิน้ำขึ้นๆนะเป็นตะเขานะ เงียบได้ครับ
เงียบ
ไป สำหรับมุงนี้ก็บ่เข้าเลยครับ
มันเป็นอีหยังเตียวบ่มีบ่
ลั่นตั้ง สี่หลังครับ
ฮะ
หึ
มันบ่มีเอียนบ่
ว้าบ่มีจริงบ่
ตามธรรมดาฝนตกนี่
มันบ่เข้า นั่นมันกวางเนาะ
โอ้บัดปุตุยมาใส่ที่ใกล้คือเขาคักเขานี่
ต้องเจอเบ็ดแบบซี้นะ เบ็ดมาโยนในน้ำขึ้นๆเดี๋ยวเปียวสิหาขี้ตะโลยมา
ฝนตกเป็นตาเอียนหลายอยู่จัง
มันหลายแท้ละเอียนมาหาบ่เขาลั่น
เฮ็ดจังได
เขาจนแน่น <laughs> เอา
ฮะ
เขาจนแน่นเลยของเขา
เออหอยจูบแหม
ว่าเนี่ยคือหลายเลยมื้อนี้มื้อคือพวกเรา
อืม
เขา
อืม
โอ้ตัวใหญ่บ่พ่อเอา <laughs> ไอ้พ่อเอาเบิ่งเบิ่งน่ะใหญ่ส่ำใดคือดินนี่แก
ไงสำใดมันคือดี
ลั่นใหญ่วะมันเลย
ฮะ
กล้วยได้เฮ้ยเบิ่งเบิ่ง
อู้เสียงกุกลุกหนักไหม นั่นเบิ่ง
เฮ้ยเนี่ยบ่เห็นหรอกพ่อ เอา บ่แม่นปลาสิได้เล่นนำบ่ <laughs> ปลาอู้สองปลา เหลืออยู่
หมดอย่างตับเพราะแต่มันกุกลุก
อู้ ใหญ่แฮงติพ่อ
ไอ้
ปลาพ่อเบิ่งว่า
อู้ยแต่พัดแล้วบัด
สองตัวเด้อพี่น้อง
เอาอีกใหญ่เลยลุงดาว
นี่เลยครับมาฟังนี่นี่หลังแรกก็คือเลยครับ รุ่นนี้เลยพ่อนี่หลายนี่
รุ่นนี้แหละมันหลายมันบ่เข้า
นี่เลยครับใส่ใหญ่ครับผม อุบาทอุบาย <laughs> ใหญ่แฮง นี่เลยครับ
โอ้กำลังย่ามมาลุงดาวนี่
กำลังย่ามมาได้ครับ
อือ
งามแฮงพอปะ มองได้อีกนี่
อือ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับผม
โอ้คน
มองจังสีสีเขาให้บ่ มันโจกนะพ่อ มองว่าหันมันเป็นป่าหญ้านะ
จอกมันบ่อยากเข้าคือเชื่อว่า หากจอกมันปั้น
หากโจกมันตั้น
บึก
ตัวใหญ่กับเขาปังใหญ่เนาะ มันใส่บ่ถึงมองมันว่าพ่อถ้ามองมันอยู่จังได้กับเขาเลยเนาะ
อืม นี่
เขา เขาบ่
บ่เข้า
นี่ นี่นะพ่อลองยัดตามขอนตามนี่นะพ่อ
อืมงานบ่มี
นั่นแหละเขาเท่กันมองจังซี่นะ มองมองหันโจกเด้อครับเศษไอ้หักโจกหักนี่นะมันเข้าไปตันนะพ่อ
อืม แบบ ง่ายๆ
<laughs> บ่ลองมึงขี่ตะลุยเนาะโลกขี่ตะลุยหลายๆก่อนเนาะพ่อ ปั่นใส่กับดินเหนียวนี่
โอ้ใส่ดี
คักบ่ได้พี่น้อง นี่เลยครับตรงยัดจังซี่เลยครับ ที่ว่าใส่หมองโจกนี่ บ่เข้าครับ ต้องเทงตามไอ้เงาไม้หักไม้นี่เลยครับ
อืม เดี๋ยวนี้คืออยู่ คือวางแรงน่ะอยู่สองโล ใส่แล้วก็ฟูครับ
โอ้ปลา
ใส่ลั่นแล้วก็เลย
แม่นเพิ่นเมื่อแล้วบ่พ่อ
จักเห็นนางง่อยตื่นอยู่
<laughs> เขาบ่
เอ้อเทน้ำทั้งสี่ก็บ่ออกทั้งฝุ่นก็บ่ เฮ็ดจั่งใด
เงียบพ่อ
กันมันน่ะมันสิดิ้นกุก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 
เขาโยนมามันคลุกคลุก
เฮ็ดลั่นลืมจั่วพุ่น
ไว้ บ่เขา
เอาขึ้น
นี่ครับ
เจาะหยังเจาะหยัง
ไปจั่ว จั่วดาก
คนดังเลยพี่น้อง <laughs> ปลาเหี่ยวอะ
อีหยัง โอ้คนดัง
วนอยู่ในน้ำฮูซี่เลย
เออ
ครับปลาเหี่ยวบันทุงเลยพี่น้องกับสามโตเลยพี่น้องมื้อนี้
บ้าเขาน้อยดีเว้ย
ลั่นนี่ก็หลายหลังอยู่ครับแต่ว่าได้เอียนสามโตพอได้พัดอยู่ครับเดี๋ยวพอกันเลยครับ
โอ้มันคือเขาน้อยแท้
เมนูมื้อแลงครับผม ว่าสิผัดเอียนเลยครับ พี่น้องก็รอติดตามชมได้เด้อครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับ ครับบ๊ายบายครับผม